สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาวันนี้ยกมาเป็นขบวนกองทัพ โฟร์ wheel ทั้งรถตอนเดียว
สี่คูณสี่
โฟร์ wheel แต่งออฟโรดแล้วมาพร้อมกับรถ cab โฟร์ wheel แล้วยังไม่หมดเท่านี้เราจัดมาให้ สี่ ประตู โฟร์ wheel สี่คูณสี่ เดี๋ยวตามมาชมน้องแป๊บคันแรกกันเลยสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max Spark เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส คันนี้ปีใหม่เลขใหม่ หนึ่งหมื่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโฉมหน้าพลิกโลกหน้าใหม่โฉมใหม่ปัจจุบันแต่งออฟโรดล้อเป็นยางแม็กซิสลายลูกโม่แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นมาพร้อมบันไดด้านข้างแต่งออฟโรด สี่คูณสี่ มาให้มาดูในส่วนของด้านหลังของเราคันนี้นะคะ สี่คูณสี่ รุ่นนี้จะเป็น diff lock แล้วนะคะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวใหม่แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะมีกันชนหลังแบบลากจูงนะคะใช้งานง่ายเดี๋ยวตามไปมาชมคันนี้กันเลยนะคะบอกได้เลยนอกจากภายนอกจะเปลี่ยนแปลงมายกเซตแล้วภายในของเรารุ่นนี้ยังออกแบบมาใหม่ไม่ว่าจะเป็น control ด้านหน้าหรือแผงประตูด้านข้างคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์น้อยมากๆที่สำคัญเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานยังน้อยอยู่นะคะคันนี้จะออกแบบมาแบบเกียร์ manual ของเขานะคะจะเป็น หก speed ใช้งานได้ง่ายฟังก์ชันวิทยุ เอ็ม พี สาม ของเขาก็ยังใช้งานได้แบบปกติมาพร้อมกับ control ด้านล่างเป็นฟังก์ชันแอร์ที่ขาดไม่ได้คันนี้มาในส่วนของปุ่มปรับ โฟร์ wheel สี่คูณสี่ แล้วปุ่มปรับ diff lock มาให้ด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำด้วยนะคะภายในเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกแบบเบาะมากว้างขวางลูกค้าคนใดที่เป็นสาวก
สำหรับลูก
Toyota Revo ไม่ควรพลาดแน่นอนเราก็แต่งจัดหนักจัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันคันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะคะ Single Cab เป็นเครื่อง สองจุดแปด เจ นะคะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ถือว่ายังปีใหม่เลขไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันปรุงแต่งมาให้ล้อทั้งสี่ล้อเป็นล้อลายลูกโม่นะคะเป็นยางแม็กซิสแม็กใหม่ยางใหม่และที่สำคัญมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะขึ้นลงได้สะดวกมากๆเดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมด้านหลังอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เราก็ปรุงแต่งมาในส่วนของกันชนด้านหลังให้ด้วยลูกค้าคนใดนะคะสนใจอยากจะได้
หรือคุณลูก
Toyota Revo สี่คูณสี่ เป็น Smart Cab หรือว่าตอนครึ่งเราก็ยังมีมาให้นะคะคันนี้เป็นสีหายากนะคะเป็นสีเทาดำแต่งมาในส่วนของหน้า Rocco หน้าใหม่นะคะสวยงามเช่นเดียวกันนะคะคันนี้เดี๋ยวมาดูรอบๆคันคันนี้ก็จะได้ในส่วนของล้อนะคะทั้งสี่ล้อเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะแล้วก็มีบันไดด้านข้างมาให้ด้วยและที่สำคัญคันนี้นอกจากมีในส่วนของกันชนด้านหลังยังมีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าและที่สำคัญข้อดีของ Toyota ของเรานะคะ Smart Cab ก็สามารถเปิด cab ได้กว้างขวางจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเรียกได้ว่าเปิดได้กว้างขวางขึ้นลงได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะคะสาวก
สำหรับ
Toyota เราก็ยังมีในส่วนของ Toyota Revo Double Cab มาให้ที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวมาชมในส่วนของรอบๆกันกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของโฉมหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้ในส่วนของโฉมหน้า Rocco นะคะหน้าเทล้อหน้านะคะแม็กใหม่ยางใหม่เช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทเป็นกุญแจ smart keyless งานได้ง่ายนะคะแล้วตามไปมาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะนอกจากจะมีในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเป็นรุ่น G นะกล้องมองหลังก็มีมาให้ครบนะคะภายในรุ่นนี้กันบ้างบอกได้เลยเป็นรุ่น G ที่สำคัญมีอะไรเด็ดๆอย่างแน่นอนพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction มีในส่วนของ cruise control มาให้ด้วยนะคะและที่สำคัญคันนี้เป็นระบบ push start ภายในเป็นระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับหน้าจอ touch screen ใช้งานได้ง่ายมีในส่วนของระบบแอร์แบบอัตโนมัติที่สำคัญขาดไม่ได้รุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับ โฟร์ wheel มีมาให้ครบแล้วก็จะเป็น สี่คูณสี่ diff lock มาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้สามารถใช้งานได้ง่ายมีปุ่ม Eco Mode Power Mode คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนสวยงามตัดกับสีรถซึ่งเป็นคอนโทรลหน้าสีดำผู้โดยสารด้านหลังถือว่ากว้างขวางที่สำคัญก็มีที่ตั้งแก้วน้ำเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้สำหรับคุณลูกค้ามาพร้อมแอร์นะคะด้านหลังก็มีมาให้ครบนะคะถึงสองช่องสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจรถที่น้องแป๊บรีวิว สี่คูณสี่ วันนี้นะคะสนใจจองรถเพียงหลักร้อยแล้วรับนะคะโปรโมชั่นส่วนลดนะคะมูลค่าสูงสุดกว่า ห้าพัน บาทนะคะสนใจรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 อย่าลืมรีบโทรมาเลยนะคะ